สวัสดียามเย็นครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะครับ พี่น้อง กินน้ำกันก็ได้ครับเขา ก็มีอย่างแน่ก็ น้ำพริกผักต้ม แล้วก็ ปีกไก่ทอดเนาะครับ พี่น้องกินน้ำกันเด้อพี่น้อง ทายบ่ทันเห็นในกับเขาดอกครับ เพราะว่า บ่ได้มีกล้องขาตั้งครับบ่ได้ซื้อครับบ่มี ได้ซื้อครับ จังไดก็กินน้ำกันเด้อครับ พี่น้องเดี๋ยวผมสิเฮ็ด ทำไปเรื่อยๆครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่แวะเข้ามาชมกันครับ ผมขอกินข้าวก่อนเด้อ นี่ครับ ผักต้มอีอย่างแน่ก็ไอ้ น้ำเต้าต้มน้ำเต้าต้มครับ น้ำเต้าต้ม ขาไก่ ปีกไก่ทอด แซ่บหลายเด้อครับพี่น้อง ลูกทุ่งไอ้ธรรมชาติครับชนบทแบบปันเฮาเนาะ หากินไม่ยากหรอกครับ หวานเผ็ดสุดยอด แซ่บหลายครับพี่น้อง ฝากถึงเจลินด้วยครับ เจลินเมียเสียปุ๊รถแห่สายจวดครับครับกินข้าวน้ำกันเด้อครับ เสียปุ๊นะไอเสียปุ๊น้ำเด้อแล้วก็ไอจอนนี่ น้ำเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับ ไอสาธิตน้ำแล้วก็ไอแคน ไอแทนไอกกกล้วยแล้วก็ไอ เชนจังกินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้อง แล้วก็ ไอ ในห้างจังต๊อก แล้วก็ไอ พี่โจแล้วก็ ไอสักกลิน มะขามเปียกแล้วก็ ไอเสียงเพียวเมืองสกลแล้วก็ไอ อาจารย์ปองแล้วก็ ไอ้รามินต้นแก้วเลยครับกินข้าวนำกันเลยครับ ผมเป็น FC ที่ว่ามานี่ ผมเป็น FC เพิ่นเบิดแล้วครับ แล้วก็ ไอ้สายันวันลุงเลยครับผมก็เป็น FC เลยครับ กินข้าวนำกันเลยครับนี่ครับแซ่บหลาย ขออนุญาตเลยมันร้อนครับขออนุญาตเด้อพี่น้อง ปีกไก่มันฮ้อน แซ่บหลายแซ่บหลาย ไอมอนเอ็มวาย กินข้าวนำกันเด้อครับไอมอนเอ็มวาย กำลังมาได้ใส่อีกครับ แล้วก็ ลืมไปก็ แกงร้อยตีน้ำเด้อครับ ขออนุญาตเลยครับ มันร้อนครับร้อน ข้าวนำกันเด้อครับไอ พี่จ่าบอยแล้วก็ เฮียตำหำตรงแล้วก็ อาจารย์ออสครับกินข้าวนำกันเด้อครับ ตรงไหนก็ผมทำเฮ็ดคลิป ทำนี่ก่อนเด้อครับ ต้องขอ ขอบพระคุณ พี่น้อง ที่เข้ามาชมกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ต่างแดน หรือพี่น้องสปป.ลาวหรือ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ ต้องขอขอบคุณ อาจารย์นี่แล้วก็ เจลินแล้วก็ไอเซียปุนำเด้อครับที่แวะเข้ามาชมกันหลายและทีมงานทุกๆคนเลยครับและพี่จ่าบอยครับต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับ ก็ยังไงก็ น้องนุ่งก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้ำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ก็ขอสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนก็ขออย่าให้ เจ็บให้จน เหตุการณ์ใดก็ขอให้ได้สมตั้งใจปรารถนาเด้อครับพี่น้อง และ มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงรวยรวย ทุกคนเด้อครับไปใส่มาใส่กับสวมใส่แมสเด้อครับพี่น้อง จังใดก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ